ฮัลโหล สวัสดีครับ คุณผู้ชมอยู่กับเคนที่ Gear Up ครับ วันนี้เราอยู่กับ 2022 นะครับ Facelift ของ Mercedes-Benz CLS 220d คันนี้ 4,490,000 บาท มีการปรับในส่วนของดีไซน์ด้านหน้าใหม่นะครับ กระจังกันชนต่างๆ ใหม่ เครื่องยนต์ของเขาดีเซลเทอร์โบ 194 แรงม้า 400 นิวตันเมตร ถือว่าเป็นรถที่กำลังใช้งานนะ ผมเคยขับแล้วในรุ่นโฉม ก่อนที่จะมีการ Facelift เนี่ย ชอบนะครับ ค่อนข้างลงตัวดี ไม่รุนแรงมากเกินไป เหมือน AMG ที่ต้องจ่ายเพิ่มอีกล้านกว่าบาทนะครับ มีอะไรอื่นๆที่น่าสนใจอีก เราไปชมกันครับ 2022 ครับ Mercedes-Benz CLS 220d AMG Premium Facelift ปีนี้ยังคงมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร รีดพละกำลังสูงสุด 194 แรงม้า 400 นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติ 9G-Tronic ขับเคลื่อนล้อหลังเนี่ยจะมีการปรับดีไซน์นะครับ ที่เขาเรียกว่า Facelift เนี่ยเติมความสดใหม่ให้น่าใช้มากยิ่งขึ้นหลายคนบ่นในรีวิวรอบที่แล้วของ CLS 220d ผมว่ารถหายากนะครับรถรอนานไม่ผลิตเนี่ยแล้วจะโปรโมททำไม คุณผู้ชมครับ CLS เป็นรถยอดนิยมจริงๆ แม้จะไม่ใช่ 53 ที่แรงที่เกรี้ยวกราดเนี่ยแต่ 220d ครับ ใครๆก็อยากเป็นเจ้าของด้วยรูปลักษณ์ของเขาที่เท่มากๆ ทรงแบบสปอร์ตนะครับ ดูหรูหรา ดู luxury มีพละกำลังที่เพียงพอกับการใช้งานครับ แต่ในปี 2022 Facelift นี้เขาถูกออกแบบให้มีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นครับ มีช่องดักอากาศแบบ AMG Front Apron Black A-Wing ครับที่กันชนด้านหน้า ดีไซน์ของฝากระโปรงหน้าเนี่ยเป็นแบบ Power Dome กระจังหน้าของเขา Three Dimension Star Pattern ที่เป็นเอกลักษณ์ วงล้ออลลอย AMG ขนาด 20 นิ้ว Multi Beam LED ไฟหน้าที่ส่องสว่างได้ไกลถึง 650 เมตร มี LED ฝังอยู่ด้านในถึง 84 ตำแหน่งครับ ทำให้คุณสามารถขับขี่ได้อย่างปลอดภัยในขณะเดียวกัน ก็ไม่เป็นภัยต่อเพื่อนร่วมทางด้วย หลังคา Panoramic Sunroof ภายในแบบ AMG ครับไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย AMG Steering Wheel ใหม่ Premium Ambient Light ระบบ MBUX ที่มาพร้อมกับหน้าจอ 12.3 นิ้วในอัตราส่วน 16:9 นะครับ ทั้ง 2 หน้าจอต่อกันแบบพาโนรามาเลย ชุดเครื่องเสียงของ Burmester มี Blind Spot Assist ที่เตือนก่อนที่เราเปิดประตูลงจากรถด้วยนะครับ แล้วแน่นอนคือมี Parking Package เพิ่มเข้ามา โดยรถคันนี้ครับจะมีโหมดการขับขี่คือ Eco Comfort Individual และ Sport จะไม่มี Sport Plus แบบใน AMG CLS 53 เบาะนั่งด้านหลังปรับพับได้ 40 20 40 และระบบความปลอดภัยอื่นๆ อีกเพียบเลยครับ 0 ถึง 100 ครับ CLS 220d ในโหมด Eco 3 2 1 ดึงอยู่เหมือนกัน เจอซ้ายครับ
60. 60. 60.
เอาละครับคุณผู้ชม แล้วตอนนี้เราก็อยู่ในห้องโดยสารของ CLS 220d แล้ว เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 194 แรงม้าในหน่วยของ PS แล้วก็แรงบิดสูงสุดเนี่ย 400 นิวตันเมตร เกียร์ 9 สปีดเนี่ยทำงานได้อย่างดีเยี่ยม ตอนนี้เราอยู่กันในโหมด Comfort ไปแบบนุ่มนวล หมดคันเร่งสักหนึ่งทีทางโล่งๆ 130 ครับ จาก 100 เมื่อกี้ที่ผมเหยียบ เครื่องยนต์เป็นไง เงียบนะ แต่ว่าเสียงลมเนี่ยพอสมควรเลยนะ ตอนนี้ความเร็วประมาณ 110 นะครับ ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยอยากได้ลุคแบบ CLS นะครับ แต่ไม่ได้อยากแรงแบบเอิกกระเริก เท่านี้พอแล้วนะครับ ถูกกว่ากันไปล้านกว่าบาทเลยนะ ได้รถที่แบบขับใช้งานได้นุ่มนวลนะครับ สบายสบายจริง สบายทั้งคนขับ คนนั่งแล้วก็ครอบครัว คนนั่งหลังเนี่ยก็นั่งได้สบายแม้ว่าท้ายเนี่ยจะเป็นท้ายลาดก็ตาม แต่ผมว่ามันเอนนะครับผมทำให้หัวของเราเนี่ยไม่ไปโขกกับกระจก ไม่ไปโขกกับตัวหลังคาด้านหลังเลี้ยวเนี่ยเลี้ยวไปเลยปึ๊บแน่นอนแหละเรื่องพละกำลังช่วงล่างพวงมาลัยต่างๆ มันสู้ 53 ไม่ได้อยู่แล้ว แน่นอนอยู่แล้วนะฮะไม่ต้องขับก็รู้ แต่ถามว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานไหมเนี่ย โอ้ย เหลือเฟือแล้วครับ นี่ comfort ไหลกันไปเรื่อยๆ สบายๆนะนี่โอ้เลี้ยวเข้าโค้งฟ้าบไงนิ่งๆ นิ่มๆ นี่คือในโหมด Comfort นะครับ มันมีโหมด Eco ด้วยนะ แต่ผมจะไปที่ Sport ตัวนี้จะไม่มี Sport Plus นะครับ แต่มี Individual อยู่ เล็งแซงครับ เนี่ย เหลือเฟือเลยนะครับ แม้ไม่มี feel ตึงๆ หลังติดเบาะก็ตาม แต่ว่า 400 นิวตันเมตร เกียร์ 9 สปีดเนี่ย ต่อเนียนๆ แล้วก็เร่งแซงได้แบบเหลือเฟืออยู่แล้วนะครับ เรื่องนี้คือไม่ต้องห่วงเลยว่า เอ๊ะ 220D จะพอไหมแน่นอนแหละ ตอนที่มันเปลี่ยนเป็น 220D เนี่ย ก็มีคนบ่นกันนะเนาะจาก 300 อ่ะ แต่ว่าเหมือนเขาดูแล้วว่า เออตัวนี้แหละพอแล้วนะครับ ใส่ออปชันใส่อะไรต่างๆ มาให้แบบ นะครับสำหรับการใช้งานได้สบายมากยิ่งขึ้นเนี่ยหน้าจอ MBUX 12.3 นิ้ว 2 หน้าจอยาวเลย Wide Screen Panorama แบบนี้ ถ้าถามผมนะ ผมชอบขับ CLS 220d คันนี้มากกว่าขับ 53 อีก นะ 53 เนี่ยผมชอบตอนไปขับสนามช้างอ่ะคือขับหวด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  แล้วก็ขึ้น ลงไปขับต่อ หวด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 แล้วก็ขึ้น นะถึงแม้รถมันจะเซ็ตมาสำหรับ ขับใช้งาน ได้มากแล้วก็ตามเนี่ย แต่สุดท้ายพอมันมีพลังอยู่กับตัวครับเราก็เผลอยัดเผลอใส่ตลอดมันก็ทำให้เราเหนื่อยเนาะ แต่พอเป็น CLS 220d ครับ เรื่อยๆสบายๆเหยียบหมดคันเร่งก็ มีพละกำลังในการเร่งแซงที่ไม่ได้กระโชกโฮกฮากมากจนเกินไปด้วย ดูครับโอ้โหคุณผู้ชมเนี่ยผมถึงบอกว่า พละกำลังในการเร่งแซงเหลือเฟือพวงมาลัยอาจจะไม่ได้คมไม่ได้หนักแน่นเหมือนกับ53แต่ว่าความแม่นเนี่ยใช้ได้อยู่แล้วไปครับแซงที เนี่ยเหลือเฟืออยู่แล้วนะ ตัวนี้มีโหมด Individual ด้วยนะแต่เราไม่ได้ set up ไว้ฉะนั้นผมก็ใช้เป็นสปอร์ตลองแซงครับซ้ายไป พวงมาลัยกระชับดีนะพอเป็นโหมดสปอร์ตขวาครับ แต่มันไม่ใช่แบบคมๆแข็งๆอ่ะมันเป็นแบบ นุ่มๆอ่ะนะครับมี ระยะนิดๆโหแต่ดูเรื่องการเกาะโค้งดิ เกาะดีนะช่วงล่างอ่ะ แล้วก็พวงมาลัยอ่ะคือ ต้องบอกว่ามันไม่ได้คมกริบแม่นเป๊ะแต่แบบ แน่นๆอ่ะไว้ใจได้เนี่ยดูนะ1 2 3เนี่ยเห็นป่ะมันจะเหลือระยะฟรีหน่อยนึงทีนึงซ้ายครับ1 2 3เห็นไหม เป็นรถที่ขับสบายๆไหลๆได้เรื่อยๆฮะได้ทั้งวันทั้งวันก็ยังได้แต่ถ้ามันแรงได้มากกว่านี้ อีกสักหน่อยนึงเนี่ยก็จะเยี่ยมมากๆเลยนะครับสำหรับ CLS 220d คันนี้ พอแล้วแหละจริงๆสำหรับผมอะผม คงไม่ได้อยากได้53สักเท่าไหร่ถึงจะอยากได้นะแต่รู้ตัวเลยว่า CLS 220d ก็เพียงพอแล้วครับคุณผู้ชม สำหรับผมนะต้องบอกว่าเมื่อขับทั้ง2คันพร้อมกันเนี่ยซึ่งตัว53เนี่ยแน่นอนว่าขับสนุกมันกว่าเร้าใจกว่าเยอะมากๆเลยครับเรียกได้ว่าเกรี้ยวกราดก้าวร้าวเหลือเกินแต่พอขับได้สักครึ่งวันเนี่ยทางยาวๆเงี้ยเดินทางไกลๆอ่ะจะเริ่มรู้สึกเหนื่อยแล้วในขณะที่ถ้าเป็น CLS 220d นะครับมันจะรู้สึกผ่อนคลายกว่าในขณะที่พละกำลังเรี่ยวแรงของเขาเนี่ยก็มีให้เร่งแซงได้แบบขาดๆเหมือนกันนะ ตัวอัตราเร่งเนี่ยนอกจากเร่งแซงได้ชัวร์ๆแล้วความนุ่มนวลความสบายเนี่ยก็จะมีมากกว่าในรุ่นของ AMG 53 นะครับผมก็ต้องลองเลือกกันดู เอาแค่พอดีใช้หรือว่าจะไปให้สุดกับ AMG CLS 53 นะครับเอาที่เหมาะสมเอาที่กำลังเราไหวแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ